เคโนสวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอบ้านชั้นเดียวสวยๆ พื้นที่กว้างๆนะคะ ให้ท่านได้รับชมกันค่ะ บ้านนาอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ราคา 1,790,000 บาทค่ะ ทำเลดีอยู่ใกล้ถนนชยางกูร 1 กิโลเมตร เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย บรรยากาศดี พื้นที่หน้าบ้านกว้างขวางนะคะ เนื้อที่ 65.3 ตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว จอดรถได้ 3-4 คัน มีของแถมนะคะ แถมปั๊มน้ำอัตโนมัติ แถมถังสำรองน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น และผ้าม่านด้วยนะคะ สนใจสอบถามและนัดชมติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป อย่าลืมไปชมแปลงจริงก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ เพื่อดูสภาพแวดล้อมและนัดชมตัวบ้านค่ะ ในวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ